สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี หกแปด นะครับเนาะวันนี้ก็ วันอาทิตย์วันศุกร์นะครับเนาะ จะวันอาทิตย์ได้ไงเพิ่งวันศุกร์นะครับ ลืมวันลืมคืนนะครับเนาะ ก็คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ หลังจากช่วงสายๆลงแนวทางของ เราพัฒนาให้คอตำลาวไปแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับให้คอฮานอยเหมือนเดิม ใครที่เป็นคอตำลาวหรือคอรัฐบาลไทยก็เข้าไปรับชมได้ครับเนาะ คลิปก่อนหน้านี้ ถ้าใครหาไม่เจอนะครับเนาะกดตรงที่รูปคนครับเนาะรูปรูปคนแล้วเข้าไปค้นหาได้นะครับ ถ้าใครว่าหายังไม่เจอคลิปโน้นคลิปนี้เลยอาจารย์โน้นอาจารย์นี้ลงหรือยังก็ ไปค้นดูได้ครับเนาะในรูปคนนะครับคลิกตรงรูปคน ก็ไปเลื่อนดูนะครับเนาะ เลื่อนดูประมาณนี้ถ้าคลิปใหม่ๆจะอยู่ต้นๆครับเนาะถ้าคลิปใหม่ๆ คลิปเก่าๆก็จะอยู่ลึกลงไปนะครับประมาณนี้ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็เอาคลิปพาน้องนนท์มา ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะที่ หนองประจักษ์ครับเนาะ ที่อุดรนะครับ พาน้องนนท์มาทำธุระที่อุดรแล้วก็ทำแวะเที่ยวครับเนาะแวะปั่นจักรยานออกกำลังกาย ก่อนกลับก็ให้อาหารนกเหมือนเดิมนะครับอาหารปลาเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ชมธรรมชาติสวยๆนะครับเนาะ ใจกลางเมือง สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ เที่ยวมาเที่ยวก็ได้แนวทางก็ได้ในตัวเหมือนเดิมก็เน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ แนวทาง ก็ย้ำมันเป็นในแค่แนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็นน้อยลาวไทยนะครับเนาะลงแนวทางให้ทุกวัน เป็นเพียงการคาดคะเนเท่านั้นนะครับ คาดการถูกก็ดีไปนะครับเนาะคาดการผิดวันหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับเนาะได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเช่นเคยเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ ก็เดินดูผลก่อนนะครับเนาะดูผลของเมื่อวานก่อน วันวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ รอบห้าโมงนะครับสองตัวล่างก็ศูนย์แปด สามตัวบนก็สอง สอง สี่นะครับ ฮานอยที่บอกสลามให้ไปเป็นฮานอยรวมนะครับเนาะเผื่อมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับเป็นฮานอยรวม ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นนะครับตั้งแต่ห้าโมงไปถึงหนึ่งทุ่มนะครับเนาะแต่ถ้าไปออกรอบ สี่โมงก็ถือว่าไม่มีโชคนะครับเนาะ ฮานอยรวมก็จริงแต่บอกสามให้ตัดมาที่ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับจริงๆห้าโมง ฮานอยน่าจะมาตั้งแต่สี่โมงครับเราจะไม่ผิดเยอะมากครับฮานอยมีหลายอย่าง ให้เริ่มจากห้าโมงนะครับ ถ้าใครจะจัดรอบสี่โมงก็แล้วแต่ครับเนาะก็ ลองดูครับเนาะลองดูถ้าสะดวก อยากให้เน้นมาที่ห้าโมงนะครับถึงหนึ่งทุ่ม สองตัวล่างศูนย์แปด สามตัวบนก็สองสองสี่ ศูนย์แปดกับสองสองสี่ ศูนย์แปดเราไม่มีนะครับเราเสียดายเราเด่นศูนย์นะครับ แต่เรามีแค่ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์ห้านะครับ ไปไม่ถึงนะครับไม่มีศูนย์แปด ส่วนสองสองสี่เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะ ได้ไปเด้งหนึ่ง เข้าบนนะครับเข้าบน หลุดมาหลายวันครับเนาะฮานอยหลุดมาสามวันซ้อนถ้าจำไม่ผิด เข้ามาเด้งหนึ่งครับเนาะสองสี่รอบห้าโมงนะครับ ส่วนรอบหกโมงสองตัวล่างก็หกห้า สามตัวบนก็สี่สี่แปดเบิ้ลหน้าทั้งสองรอบนะครับเนาะ ถ้าเบิ้ลหลังจบเกมเลยนะครับเนาะ ถ้าเบิ้ลหลัง นี่เบิ้ลหน้าลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากครับเนาะ เราแต่ละวันไม่ลุ้นอะไรครับเราลุ้นลุ้นว่าห้ามเบิ้ลอย่างเดียวลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบาก หกห้ากับสี่สี่แปด หกห้าเราก็ไม่มีนะครับเนาะไม่มี มีแค่สามห้าสองห้านะครับ สี่แปดไม่มีครับเนาะสี่แปดไม่ต้องพูดถึงเลยสี่แปดห่างไกลความเจริญมาก เรามีแค่สี่สามสี่สอง รอบทุ่มหนึ่งนะครับสองตัวล่างก็สองหนึ่งสามตัวบนก็หกเจ็ดสอง สองเดือนดีนะครับเนาะสอง มาตั้งรอบแรกแล้วรอบสุดท้ายเลยรอบแรกก็สองสี่ รอบสุดท้ายก็เจ็ดสอง สองหนึ่งนะครับ เจ็ดสองสองหนึ่งของเราก็ไม่มีนะครับเนาะเจ็ดสอง สองหนึ่งเราก็ไม่มีเรามีแต่สองศูนย์นะครับเฉียดไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะ ไม่มีโชคได้ไปเด้งเดียวครับเมื่อวาน จะหลุดไปสามวันซ้อนกลับมาเด้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับใครสะดวกจดจดไว้ใครสะดวกแคปกดแล้วแคปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เด่นเก้าเด่นศูนย์นะครับเด่นเก้าเด่นศูนย์จับคู่นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งสามสองศูนย์ สามศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าสามทวนครั้งนะครับ วันนี้เด่นเก้าเด่นศูนย์จับคู่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสามแล้วก็สองศูนย์ สามศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสามนะครับแปดคู่อันนี้ไปที่เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ เน้นที่สุดครับเราชอบที่สุดในวันนี้ ที่จริงหนึ่งศูนย์ถ้าเป็นรัฐบาลไทยไม่มีใครยุ่งนะครับเนาะเขาบอกออกยากมากแต่ออกยากจริงครับเนาะ ไม่เห็นนานมากแล้ว หนึ่งศูนย์กับหนึ่งสามนะครับ เป็นรัฐบาลไทยไม่มีใครกล้ายุ่งแต่ใช้ไม่ได้กับฮานอยนะครับเราได้ไปบ่อยครับเราได้หนึ่งสาม กับหนึ่งศูนย์ได้เป็นหลายรอบแล้วนะครับ ก่อนดูที่วันนี้จะเป็นไงลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมมีสามเก้าหนึ่ง สามเก้าศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ แล้วก็สามสองศูนย์นะครับ สี่ชุดนะครับ สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่สามเก้าหนึ่ง สามเก้าศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ สามเก้าหนึ่ง สามเก้าศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ เน้นในสามชุดนี้นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยครับเนาะวันนี้ก็มาช้าหน่อย หลบทางให้รัฐบาลไทยกับตำลาวไปก่อนครับเนาะแต่ยังไงก็ทันครับเนาะทัน ใครขอฮานอยเข้ามารับชมรับฟังได้นะครับยังไงก็ทันแน่นอนฮานอยเริ่มที่ห้าโมงนะครับเนาะทันนะครับทันก็ประมาณนี้ ก็ถ้าวันไหนผมไม่เห็นใครไม่เห็นแนวทางครับเนาะใครชอบแนวทางใครไม่เห็น ถ้าบ่ายสองบ่ายสามไปแล้วไม่เห็นก็ทักมาขอส่วนตัวได้นะครับเนาะฟรีนะครับเนาะฟรีทักมาขอได้เลย ถ้าใครหาไม่เจอนะครับเนาะแต่ถ้าผมวันไหนผมได้อัดคลิปผมจะส่งคลิปให้นะครับถ้าวันไหนผมไม่ได้ลงก็จะส่งเป็นโพยให้นะครับเอาเป็นว่ารู้กันนะครับเนาะถ้าหาไม่เจอนะครับเนาะถ้าหาไม่เจอ เบอร์ไลน์ที่ขึ้นให้ก็ add ไว้นะครับเนาะ add ไว้มีอะไรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ หรือใครมีแนวทางดีๆเด็ดๆนะครับทักทักมาทักมาแบ่งปันกันได้นะครับเนาะทักมาได้ มันจะเป็นน้อยลาวไทยครับเนาะ add เข้าดีมากเลยมันเป็นน้อยลาวไทยครับจัดมาเลยครับเนาะเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ก็ทักมาได้ครับเนาะแบ่งปันกันประมาณนี้นะครับ เบอร์ก็ศูนย์แปดสาม แปดเก้าสาม เก้าหนึ่งสี่เก้านะครับ เบอร์บ่าวสารคาม เบอร์ไลน์นะครับเนาะแนะนำให้อัดแท็กให้ ให้บันทึกไลน์ไว้นะครับเนาะเด้งขึ้นก็ทักมาได้เลย มีแนวทางดีๆเด็ดๆอยากจะส่งมาแบ่งปัน หรือว่าจะมาสื่อสารพูดคุยกันก็ add ไว้นะครับเนาะ add ไว้ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะทุกคนเฮงๆรวยๆก็อย่างที่บอกครับงบน้อยก็สามคู่นะครับเนาะเก้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับจัดไปครับเนาะพอได้ลุ้นกับเขาสามคู่นี้ชอบที่สุดในวันนี้เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์นะครับอ่ะเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ